สวัสดีค่ะ เนโกะโอบาจังหรือป้าแมวก็อยู่ที่สยาม IB Honda Chalongkrung ลาดกระบังนะคะ Honda City คันนี้เป็นรุ่นเริ่มต้นนะคะ จะเป็นสีขาวธรรมดานะคะ ไม่ใช่ขาวมุก ราคาก็จะอยู่ที่ 579,500 บาทนะคะ แล้วเดี๋ยวป้าดูพาชมดูด้านหน้าเลยนะคะ นี่ฝากระโปรง ฝากระโปรงรถนะคะ ไม่ใช่ฝากระโปรงป้า ฝากระโปรงรถนี่ ตรงนี้ก็มีเขาเล่นระดับ แล้วไล่ลงมาตรงกระจังหน้าตรงนี้ นี่ที่ป้าชี้ให้ดู เป็นโครเมียมยาวใหญ่นะคะ แต่งด้วยโครเมียมอย่างเพื่อ ดูแล้วอย่างหรูมาก โลโก้ Honda ก็เป็น โครเมียมนะคะ นี่และกระจังด้านหน้านี่ตรงนี้จะเป็นดำดำเนียนนะคะ ไม่ได้ดำเงาละดำเนียนละไล่ลงมาตรงนี้ ตรงนี้กระจังด้านหน้าการชนกันกระแทกเนี่ย ก็เป็นสีเดียวกับตัวรถ แล้วก็ดูสวยดูเก๋ดูหรูโดยที่เราไม่ต้องไปตกแต่งใหม่ก็ได้นะคะ ไฟด้านหน้านี่ตรงนี้จะเป็นไฟ daytime นะคะ ไฟ daytime ส่องแสงสว่างกลางวันแหละเป็น LED ค่ะ แล้วก็ไฟหน้านี่เป็นโปรเจคเตอร์กลมๆใหญ่ๆตรงนี้นะคะ ไฟเลี้ยวก็อยู่นี่เลย แล้วนี่แต่ไฟตัดหมอกไม่มีนะคะ แต่ไม่ใช่ปัญหา บอกช่างบอกทางศูนย์เขาตกแต่งเขาทำอะไรให้ได้ใหม่ แล้วตรงนี้เขาทำเป็นชั้นชั้นชั้นเนี่ย มันเหมือนไอ้อะไรนะครีบคล้ายๆครีบฉลามไอ้ตรงด้านหลังเขาอะนะคะ ไม่รู้ป้าจินตนาการนะ ดูตามไล่ป้ามาตรงนี้เลย ล้อนี่ก็จะเป็นขอบล้อเบอร์ 15เป็นกระทะพร้อมฝาปิดกันน้ำเดือดน้ำมันกระเด็นนะคะ เอาตามที่ป้านี่พูดนี่แหละ นี่แล้วดูไฟเลี้ยวเขาด้านข้างสิ น่ารักกระจิตลิดนี่เห็นไหมเก๋ไก๋เชีย นี่แล้วดูกระจกด้านซ้ายขวาด้านล่างกระจกนี่ก็จะเป็นสีดำด้านบนเป็นสีเดียวกับตัวรถคือขาวนะคะ ที่เปิดก็เป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ ครอบกระจกนี่ด้านข้างก็เป็นดำเนียนนะคะ เห็นไหมนี่ โอครีบฉลามนู่นนะคะ นี่แหละครีบฉลามของแท้ตัวจริงเลยนะคะ พูดถึงครีบฉลามนะป้าอยากกินหูฉลามจังเลย แต่ตังค์ไม่มี เดี๋ยวนี้ของอะไรต้องกินประหยัด แล้วดูนี่ไฟท้ายค่ะ ด้านบนของไฟท้ายนี่เป็นดำเงา ดำเงาแล้วกระจกนี่ไฟเลี้ยวไฟถอยไฟเบรกอะไรอยู่ตรงนี้นี่ไฟท้ายเห็นไหมคะฝาครอบสีแดงแต่งมาวาบเลย นี่ไฟทับทิมเห็นไหมคะ ไฟทับทิมเขาจะเป็นแนวตั้งค่ะ แนวตั้งไม่ใช่แนวนอนนะ ไล่ลงมาตรงนี้ VTEC เทอร์โบ โทเบอร์ <laughs> โทเบอร์ ว่าจะพูดเป็นโทเบอร์ไม่ใช่นะเป็นเทอร์โบค่ะ ชอบหลง ไฟเบรกดวงที่3ก็จะอยู่นี่ แล้วเส้นแนวนอนสีส้มนี่ก็คือไล่ฝ้าค่ะนะคะ เดี๋ยวไล่ลงมาป้าดูซิเอานี่ โลโก้โครเมียมฮอนด้า กันชนกันกระแทกด้านท้ายนี่ก็เป็นสีเดียวกับตัวรถแล้วเขาตัดเล่นเหลี่ยมเห็นไหมเหลี่ยมเก๋บุ๊บเข้าไปนะคะนี่ มีโซ่คล้องดวงใจ ลำไส้ใหญ่ลำโอ้ป้าลืมดูกระเป๋าใหม่ป้าดินี่เห็นไหม สวยไหมโอเค แล้วป้าลิปติกป้าก็ลิปติกสีใหม่ด้วยเห็นไหมเนี่ยเพิ่งไปได้มาเมื่อวานซิงซิง นี่ลำไส้ใหญ่ลำไส้เล็ก ดาวดึกนี่อยู่นี่ค่ะเห็นไหมคะ อยู่พร้อมครบหมดเลยป้าสำรวจหมดเดี๋ยวป้าเปิดท้ายรถให้ดู เดี๋ยวป้าลืมบอกเดี๋ยวป้าเปิดท้ายรถก่อนนะ สงสัยต้องไปเปิดข้างหน้าแล้วล่ะ ไปเปิดข้างหน้าก่อนโอเคนะคะนี่ป้าก็ไปเปิดท้ายรถแล้วแหละแต่ต้องไปเปิดตรงข้างหน้ารถนะคะ เดี๋ยวป้าจะให้ชมภายในก่อน นี่เปิดขึ้นมาอย่างนี้ ชนวนกันความร้อนก็เป็นแบบเขาเรียกอะไรนะป้าเรียกกำมะหยี่แล้วก็เนาะ ชนวน กันความร้อนนี่นะคะมาดูนี่จะมีไฟอยู่นี่ค่ะแล้วก็จะมีนี่ที่ป้านี่ เวลาป้าวิ่งไปต่างจังหวัดเนาะ ป้าก็จะตากอะไรนะ ตากอะไรแต่อะไรของป้าเนี่ย เวลาป้าจะกลับแล้วมันไม่ทันแห้งป้าก็มาตากผึ่งตรงนี้ได้นะคะใช้ประโยชน์ได้หมด ที่เก็บก็กว้างขวางเดี๋ยวป้าดูก่อนสำรวจตรงนี้ก่อนนะคะ นี่ ล้อสแปร์ยางสแปร์ป้ายืนเขย่าเขย่าแม่แรงแม่แรงป้าดูสิแม่แรงเพราะป้าห่างเหินเวทีไปนานมันก็เป็นอย่างนี้เนาะ อายุมันแล้วลูกแรงอยู่ตรงนั้นค่ะ นู่นเป็นชุดอยู่ตรงนู้นเลยนี่แล้วตรงนี้ที่เก็บเขาตรงนี้กว้างขวางนะป้าบอกเลยรอบๆเนี่ยเราจะเก็บอะไรก็เก็บได้นะคะแบบรองเท้าที่เราจะเก็บมิดชิด หรืออะไรเนี่ยเราเก็บได้หมด พื้นที่เนี่ยใช้ประโยชน์ได้เยอะแยะเลยไปเดี๋ยวเราไปชมด้านหลัง ด้านหลังผู้โดยสารนะคะ มาตามป้ามา นี่เดี๋ยวป้าให้ดูก่อน Honda City รุ่น S ราคา 579,500 บาทนี่นะคะ มาตามป้ามานี่มาดูเดี๋ยวป้ามาชมด้านในก่อน ป้าเข้ามานั่งเลยแหละ นี่จะเป็นพลาสติกสังเคราะห์ ก๊อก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 อย่างแน่นหนาที่เปิดก็เป็นนี่นะคะ ลมดำเนาะลมควันลมดำสีดำ นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็ที่เปิดก็จะเป็นสีดำหมดนะคะวางเหรียญก็อยู่นี่วางโทรศัพท์น่าจะได้แต่ป้าจะไม่วางกลัวหล่นตรงนี้วางแก้ววางขวดวาง อะไรได้หมดนี่ลำโพงนะคะลำโพงเขาเก๋นะ จะสี่เหลี่ยมก็ไม่สี่เหลี่ยม จะสามเหลี่ยมก็ไม่สามเหลี่ยมนะคะ มาดูด้านในดูเบาะสิ เบาะเขาจะเป็นอ๋อเดี๋ยวป้าขอดูหน่อย โอ้ดูได้ไหมเนาะเดี๋ยวให้ดูหน่อย นี่เบาะเขาจะเป็นผ้าค่ะเดี๋ยวป้าเปิดให้ดู เป็นผ้านี่ เห็นไหมคะเป็นผ้า แต่เขาจะเล่นลายเห็นไหมคะเป็นลายขนมเปียกปูนตรงนี้นะคะ ส่วนที่พิงศีรษะนี่ อ๋อเป็นเขาทำจะติดตายตัวเลยค่ะปรับไม่ได้นะคะ ไฟโอเคนี่อยู่นี่แหละ ไฟส่องแสงสว่าง pocket ด้านนี้ก็จะมีซ้ายมือนะคะขวามือไม่ดีไม่มีนะคะ ที่วางขวดเป๊ปซี่ขวดอะไรขวดนมขวดน้ำอะไรวางได้หมดนั่งแบบสบายมากก็คิดดูนี่หัวเข่าป้านี่เห็นไหมอยู่ตรงนี้ ป้าลืมป้าส่วนสูง157นะแต่ไปไปมามาพักหลังนี่มันวัดได้เหลือ59ทำไมพอแก่ตัวมันหดลงก็ไม่รู้ แล้วนี่ดูตรงนี้นะคะตรงเนี้ยเขาเป็นนูนขึ้นมาเป็นแบบหลังตะภาพหลังเต่าอะไรก็ว่ากันไปแหละเนาะนี่เห็นไหมคะ นี่นูนขึ้นมา แต่ความกว้างความนั่งสบายโอเคป้านั่งสบายมากเลย สบายจริงๆโอเคเดี๋ยวตามป้ามาดูนี่เลยด้านหน้าเลยนะคะคอนโซลหน้าก่อนเลยคอนโซลหน้าก็เป็นพลาสติกสังเคราะห์สีดำค่ะที่ปรับหรืออะไรแต่ปรับความเย็นเลื่อนขึ้นลงสูง หรือนี่ก็เป็นจะเป็นแบบ เป็นรมดำเนาะ มันไม่ใช่ matrix หรือโครเมียมแล้วนี่ตรงเนี้ยจะเป็น matrix ค่ะ matrix สีบรอนซ์เก๋มากดูหรูขึ้นนะคะ นี่เก็บกระป๋องกระเป๋าเก็บเอกสารนะคะ มีพร้อมครบหมดเลย ส่วนที่ปรับตรงนี้ล่ะนี่โอเค ป้าก็จะกดนี่ดึงขึ้นอย่างนี้นะคะ พิงด้านหลังโอเคแล้วก็ส่วนตรงนี้ ก็จะเป็นราวให้จับนี่นะคะ เลื่อนอย่างนี้ นี่อย่างนี้เลยเห็นไหมคะ ปรับนั่งแบบสบายๆ กระจกมีไหมเอ่ย อ๋อกระจกไม่มีแต่ไม่เป็นไรป้าเอาตลับแป้งเก่าๆเอากาวแตะปุ๊บใช้ได้นะคะ ไฟนี่นะคะเห็นไหม โอเคค่ะ มีไฟมีนี่แล้วเดี๋ยวด้านนี้มีกระจกไหมเอ่ย ด้านคนขับมีกระจก ดูความหล่อความงามได้นะคะ ส่วนที่ตรงนี้ ปรับแสงแยงตารถข้างหลังแยงตามีนี่นะคะปุ่มนี้ค่ะ มีครบพร้อมหมดเลย ปุ่มฉุกเฉินอยู่นี่ค่ะ ป้าให้ดูชัดๆเลยปุ่มฉุกเฉินเดี๋ยว นี่กุญแจนี่นะคะป้าโชว์กุญแจให้ดูเลย กุญแจปิดเปิดล็อกนี่นะคะกุญแจปิดเปิดล็อกแล้วก็นี่ ล็อกกระจกมีส่วนที่กระจกออโต้มีด้านคนขับที่เดียวนะคะ เช่นเดียวกันค่ะที่วางขวดหรืออะไรมีครบหมดด้านคนขับที่ปรับหรืออะไรแต่อะไรก็ ไม่ใช่ไฟฟ้านะคะนี่เปิดท้ายรถก็จะอยู่ตรงนี้ปุ่มท้ายรถและอันนี้ก็เติมน้ำมันจะอยู่นี่ค่ะ นี่นะคะนี่ไอสัญญามีเหมือนงูสองตัวเนี่ยก็คือควบคุมการทรงตัวของรถปรับความเย็นก็มีนี่นะคะ และนี่ปุ่มสตาร์ทอยู่นี่ค่ะ ปุ่มสตาร์ทอยู่นี่ เดี๋ยวนะคะปรับน้ำฝนกับไฟฟ้าเดี๋ยวป้าดูก่อน ไม่ใช่ auto นะคะ ปกตินะคะ ปกตินะคะแล้วก็ ส่วนตรงนี้ก็ที่ปรับ control รับโทรศัพท์เปิดปุ่มเสียง แล้วพวงมาลัย1 2 3พวงมาลัยปรับได้4มุมเลยค่ะ4ทิศเลยนะคะขึ้นลงซ้ายขวา พวงมาลัยนี้จะเป็นแบบยูนิเทิร์นนะคะ เนี่ยเป็นดำแต่ว่านี่เวลาจับไม่ลื่นนะ แล้วส่วนเนี่ยตรงเนี้ยตัวกลางเนี่ยเป็น metallic ค่ะ แต่ส่วนโลโก้เนี่ยจะเป็น โครเมียมวับวับแวบแวบนะคะส่วนซ้ายมือที่ป้า นิ้วชี้อยู่นี่คือปรับหน้าจอหน้าปัดที่เห็นที่ป้าชี้ให้ดูนะคะตัวหนังสือตัวเลขจะเป็นสีขาวเข็มก็สีขาวเพื่อความชัดเจนกับสายตานะคะ แล้วนี่หน้าจอหน้าปัดปุ่มฉุกเฉิน หน้าจอหน้าปัดตรงนี้โอเค นะคะป้าชี้ให้ดูนี่ ปุ่มแอร์ปุ่มเปิดแอร์หรือปุ่ม ปรับแอร์รอบตัวรถนี่ก็ นี่นะคะมีพัดลมก็เปิดตรงนี้ปรับพัดลมความเย็น AC เวลาเปิดแอร์ก็ต้องอย่าลืมกด AC นะคะตามที่ป้าเคยบอกหลายๆครั้งมาแล้วว่า ถ้าเวลาเปิดแอร์ถ้าเราไม่เปิดปุ่ม AC เนี่ย บางทีเนี่ยบางคนเนี่ยไม่รู้เนี่ยส่วนมากจะเป็นผู้หญิงอย่างป้าๆนี่แหละ จะไม่ค่อยรู้หาว่าน้ำยาแอร์น้ำยาหมดหรือว่าปุ่มแอร์เสียแต่จริงๆไม่ใช่ค่ะเราต้องเปิดตัวนี้ด้วยนะคะแล้วตัวนี้ก็คือปุ่มนี่ เสียบไฟ180 วัตต์ 12 โวลต์นี่นะคะนี่ก็เสียบโทรศัพท์ค่ะ นี่ตรงนี้ วางโทรศัพท์ได้นะคะตรงนี้ได้ แต่ถ้าไม่มั่นใจ ก็อย่าวางเลยเพราะป้าก็กลัวเวลารถเลี้ยวซ้ายขวาแบบ นะหรือเบรกกระทันหันนะป้ากลัวมันจะร่วงวางแก้ววางขวดวางอะไรก็จะอยู่นี่ค่ะมีสอง นี่ปุ่มประหยัดน้ำมันปุ่มประหยัดน้ำมันนี่ก็ประหยัดน้ำมัน นะคะเกียร์นี่จะเป็นแบบปากเป็ดเลยเนี่ยปากเป็ดอยู่นี่นะคะแล้วตรงด้านปากเป็ดนี่ตรงนี้จะเป็นแบบแมทริกอะนะคะแล้วก็จะเป็นหนังนิ่มหนา คุมครอบเมทัลลิกก็ล้อมรอบนี่แล้วนี่หนังเนี่ยนิ่มมากแล้วหนาด้วยนะคะ เดินด้วยได้ สองเส้นประกบนะคะ เบรกมือยาวมากๆเลยนี่ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บนะคะ ช่วงตรงนี้ป้าสงสัยว่าเขาทำเพื่ออะไร แต่ถ้าเป็นป้านะเหรียญ5เหรียญ10เหรียญอะไรเนี่ยป้าจะเรียงไว้ตรงนี้เนาะ ว่าไหมเป็นป้าจะเรียงไว้เนี่ยเวลาเราหยิบเงินทอนหรืออะไรมันจะง่ายไงใช่ไหมคะ ป้าคิดว่าป้าให้รายละเอียด เรียบร้อยหมดแล้วโอ้เดี๋ยวป้าลืมบอกที่รัดเข็มขัดคือปรับไม่ได้นะคะแล้วถ้าสนใจก็มาที่นี่ได้เลยค่ะสยาม IB Honda Chalongkrung ลาดกระบังนะคะมาติดต่อเซลล์ที่นี่ได้เลยนะคะ เซลล์สำหรับคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดติดตามนะคะ เดี๋ยวป้ามี รุ่นใหม่ๆเก๋ๆสีใหม่ๆสวยๆหรูๆเดี๋ยวตามป้ามาไปชม สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะอย่าลืมกดติดตามนะคะสวัสดีค่ะ